แผนพัฒนานิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองนั้นมีแนวโน้มได้รับการขับเคลื่อนให้เร็วขึ้นหลังจากที่รองประธานคสช.เห็นชอบ แปด แผนงานซึ่งก็มีทั้งตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารเหตุฉุกเฉินปรับปรุงผังเมืองจังหวัดระยองจัดโซนนิ่งพื้นที่อุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัยรวมไปถึงโครงการท่าเรือน้ำลึกและโครงการเตาเผาขยะทั้งสองโครงการค่ะซึ่งก็มีการเรียกร้องกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งก็อาจจะได้รับผลกระทบติดตามจากรายงานคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
กลุ่มเรือประมงขนาดเล็กในจังหวัดระยองเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเพิ่มเติมมาโดยตลอดเพราะพวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของชายหาดและกระแสน้ำมาอย่างต่อเนื่องจากการมีท่าเรือน้ำลึก วีรศักดิ์คงนรงค์ประธานกลุ่มประมงบางกระเชอตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองชี้ให้เห็นจุดจอดเรือที่ต้องนำขึ้นมาจอดบนชายหาดเพราะถูกกัดเซาะจนกระแสน้ำรุนแรงแม้จะอยู่ชายฝั่งความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้พวกเขาต้องออกไปหาปลาไกลขึ้นใช้ต้นทุนมากขึ้นหากต้องการปลาในปริมาณเท่าเดิม เขาแปลกใจเมื่อทราบว่าการประชุมระหว่างคสช.กับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมีการเห็นชอบโครงการท่าเรือน้ำลึกเพิ่มเติมในเฟสที่สองและเฟสที่สาม
ผมอยากจะฝากให้คสช.เอ่อให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ทางเราเนี่ย มีการร่วม เข้าไปสัมผัสตรงนั้นด้วย เพราะตอนนี้บางคนนะก็คือ เดือดร้อน แล้วก็ถูก ตัดสินใจ โดยไม่ได้มีเราไปเป็นผู้รองรับตรงนั้นเลย พอตัดสินใจลงมติไปแล้วเรียบร้อยเราก็เป็นผู้เดือดร้อนซ้ำ โดยไม่ได้ถูกแก้ไข
เราก็ไว้ในอาคารนี้ทุกวันนี้เป็นกองออกนอกเลย อยู่ในหลุมแรกเลยตรงหวยชี้เลย
บ่อกำจัดขยะรวมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองที่ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ถูกชาวบ้านในพื้นที่ต่อต้านมาตั้งแต่ก่อนจะก่อสร้าง จุดนี้ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ที่จะก่อสร้างเตาเผาขยะเพิ่มหลังรองหัวหน้าคสช.ลงพื้นที่โดยบริษัทปตท.อาสาใช้งบประมาณของบริษัทดำเนินการทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งคสช.เห็นชอบในหลักการ
นึกว่าเขาจะมาช่วยไงดีใจนึกว่าเขาจะมาช่วยจริงๆเออนึกว่าเห็นทหารมาก็ดีใจกันนึกว่าจะมาช่วย
นะ
เนี่ย ถ้าจะมา
โยโยมโยมถามโยมว่าที่โยมต่อสู้กับเข้ามาเนี่ยโยมต่อสู้เพื่อจะเอาเตาเผาหรือไม่เอา ก็แค่นั้นเองโยม
ชาวบ้านเขาโบดต่อสู้คัดค้านบ่อขยะมาหลายปีมาเขายื่นข้อเรียกร้องกับรองหัวหน้าคสช.ให้ย้ายบ่อขยะแห่งนี้ออกจากพื้นที่โดยไม่ทราบเช่นกันว่ามีการเห็นชอบโครงการเตาเผาขยะไปแล้วก่อนหน้านี้
ทำไมคุณไม่ส่งคนแอบมาคุยกับชาวบ้านบ้างล่ะหรือมาแบบตอนไหนล่ะ ให้ชาวบ้านเขาสามารถประสานงานกับกับทางหน่วยงานของรัฐ ทางส่วนกลางได้เลยว่าตอนนี้เหม็นเกือบตายแล้วมาเดี๋ยวนี้เลยมาดูมาดมเลยอย่างเงี้ยได้ไหมก็ไม่ทำไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าการทำงานขององค์กรภาครัฐเนี่ย มันตอบไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนจน เพราะอะไรเพราะชาวบ้านเขาร้องเรียนกันมากี่ปีเลยลองลองถามดิ <laughs> ร้องเรียนกันมากี่ปี มันก็ไม่เห็นมีอะไรจบ อ่า
พลอากาศเอกประจินจันตองรองหัวหน้าคสช.ลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาและเห็นชอบ แปด แผนงานคือการหามาตรการลดการปล่อยมลพิษจากภาคอุตสาหกรรมการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับชุมชนการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งโครงการท่าเรือน้ำลึกรวมอยู่ในโครงการแก้ปัญหาการจราจรขนส่งทั้งระบบและโครงการเตาเผาขยะรวมอยู่ในการแก้ปัญหาขยะและการพัฒนาสาธารณูปโภคด้วยการเผาขยะเพื่อก่อกำเนิดไฟฟ้า แต่ทั้งสองโครงการถูกเรียกร้องให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่โปร่งใสก่อนจากประชาชนในพื้นที่ สถาพรพงศ์พิพัฒน์วัฒนาไทยพีบีเอสรายงาน